สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SR Motor ช่องที่รวมทุกเรื่องราวมอเตอร์ไซค์ใหม่ รีวิวจริงข่าวแรงและข้อมูลที่คนรักสองล้อต้องรู้ ก่อนอื่นถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง SR Motor เพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆที่กำลังจะเปิดตัวกันแบบรัวๆ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสกูตเตอร์แอดเวนเจอร์ยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นที่หลายคนรอคอยบอกเลยว่ารอบนี้ Honda จัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความคุ้มค่าเหมาะทั้งขี่ในเมืองและออกทริปเดินทางไกล เริ่มกันตั้งแต่ภาพลักษณ์ภายนอกของ Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นสกูตเตอร์สายลุย แต่ปรับรายละเอียดให้ดูทันสมัย ดุดันและพรีเมียมมากขึ้นไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างคมชัดพร้อม Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความเท่ในทุกมุมมอง ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์สปอร์ตชัดเจนบอดี้รอบคันถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความปราดเปรียว ตัวแฟริงด้านข้างมีเส้นสายเฉียบคมมากขึ้น ให้ฟีลรถบิ๊กไบค์แอดเวนเจอร์ย่อส่วน กระจกหน้าปรับระดับได้ช่วยลดแรงลมขณะขับขี่ทางไกล ทำให้การเดินทางสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรื่องท่านั่งของ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเด่นเรื่องความสบายเบาะนั่งกว้างรองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน ความสูงเบาะกำลังดีขี่ง่ายแม้คนรูปร่างไม่สูงมากแฮนด์บาร์กว้างควบคุมง่ายให้ความมั่นใจทั้งในเมืองและทางลุยเบาๆใต้เบาะยังคงมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆมาดูที่หัวใจสำคัญอย่างเครื่องยนต์ Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ eSP บวกสี่วาล์วขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังแรงขึ้นประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ลูกนี้ให้การตอบสนองคันเร่งที่ดีมาก ออกตัวไวเร่งแซงมั่นใจเหมาะทั้งขี่ในเมืองที่ต้องหยุดหยุดไปไปและการเดินทางไกลบนทางหลวงระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ทำงานนุ่มนวลขี่ง่ายไม่ต้องกังวลเรื่องการเปลี่ยนเกียร์ อัตราการประหยัดน้ำมันถือว่าโดดเด่นตามสไตล์ Honda เติมครั้งหนึ่งขี่ได้ไกลช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวระบบช่วงล่างก็เป็นอีกจุดเด่นของ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นนี้ด้านหน้ามาพร้อมโช้คอัพเทเลสโคปิก ด้านหลังเป็นโช้คคู่ซับแทงที่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีมาก ไม่ว่าจะเจอถนนขรุขระลูกระนาดหรือทางลูกรังเบาๆรถก็ยังให้ความนุ่มนวลและมั่นคง เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าและหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยป้องกันล้อล็อกในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทุกสภาพถนน ล้ออัลลอยขนาดเหมาะสมพร้อมยางแบบกึ่งออฟโรด ช่วยเพิ่มการยึดเกาะทั้งถนนแห้งและถนนเปียก ในด้านเทคโนโลยี Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ก็ไม่น้อยหน้าใครมาพร้อมหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็ว รอบเครื่องระดับน้ำมันอัตราสิ้นเปลือง และข้อมูลการขับขี่ต่างๆ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนในบางตลาด ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้สะดวกยิ่งขึ้น ระบบกุญแจอัจฉริยะ Smart Key เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยไม่ต้องเสียบกุญแจให้วุ่นวายมีระบบกันขโมยในตัวช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี สำหรับชาร์จมือถือระหว่างเดินทาง ถือว่าเอาใจสายท่องเที่ยวและคนใช้รถทุกวันจริงๆ ความรู้สึกในการขับขี่ของ Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่าลงตัวมากการควบคุมง่ายน้ำหนักรถบาลานซ์ดีเลี้ยวคล่องในเมืองแต่ก็ยังมั่นคงเวลาใช้ความเร็วสูง เสียงเครื่องเงียบนุ่มไม่สั่นสะเทือนมากทำให้ขี่นานๆไม่เมื่อยเหมาะกับทั้งมือใหม่และคนที่มีประสบการณ์สำหรับใครที่มองหารถสกูตเตอร์ที่ใช้งานได้หลากหลาย ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก มาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้กันมากที่สุดก็คือราคา Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก จากข้อมูลคาดการณ์และแนวโน้มตลาดในประเทศไทย ราคาเปิดตัวน่าจะอยู่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งแสนห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับออปชันและสีที่เลือก ซึ่งถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ เครื่องยนต์เทคโนโลยีและชื่อเสียงของ Honda ถือว่าคุ้มค่ามากเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการออกทริปท่องเที่ยวแบบสายลุยเบาๆใครที่กำลังลังเลระหว่างสกูตเตอร์ทั่วไปกับรถแนวแอดเวนเจอร์ บอกเลยว่า Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสรุปโดยรวม Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาที่ลงตัวของสกูตเตอร์สายลุย ดีไซน์เท่เครื่องแรงประหยัดน้ำมัน ขี่สบายเทคโนโลยีครบและราคาจับต้องได้เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถคันเดียวจบ ใช้ได้ทุกวัน และพร้อมลุยทุกเส้นทาง ถ้าชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง SR Motor เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปดูรถรุ่นไหน ฝากติดตามกันด้วยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ